สวัสดีครับพี่น้องต้อนรับเข้าสู่ช่องเบาเอกนะครับ มื้อนี้ มาสิพามาพี่น้องมาเบิ่งอาณาจักรมาเยี่ยมยามอาณาจักรของ ไอจอนนี่กองปราบนะครับ หลังจากเมื่อคืนสาวน้อยเพชรบ้านแพงทำการแสดงอยู่ที่ อำเภอเมืองยโสธรนะครับมื้อนี้ ก็เลย มื้อนี้ได้มาทำการแสดงอยู่อำเภอพิบูลมังสาหารนะครับ บ้านไอจอนนี่นะครับ ก็เลยพาพี่น้องมาเยี่ยมยามมา เบิ่งอาณาจักรของไอจอนนี่กองปราบเฮาไปพี่น้องเดี๋ยวจะพาเข้าไปเบิ่งครับผม ครับพี่น้อง นี่นะครับ อันดับแรกเขามาตั้งอยู่หน้า อาณาจักร อ้ายเราเลยนะครับ เจ้าปู่พญานาค คาธิบดีศรีสุทโธนาคราชนะครับ แล้วก็ เจ้าย่านางพญา เดี๋ยวอ่าน นางพญานาคินี ศรีปทุมมานะครับ นี่ โอ้สวยงามแฮงครับพี่น้อง ไอ้จอนนี่เรานั่งอยู่คนครับ นั่ง ไลฟ์สดหรือเฮ็ดคลิปอยู่ เดี๋ยวจะพาพี่น้องย่างเบิ่งรอบๆนะครับ นี่นะครับด้านหน้าเพิ่น นี่มีทั่วมานำเลย ที่สิพาย่างเข้าไปทางหน้า นี่ครับ <laughs> อีดีสมัย นอนแอกแหลกอยู่ในรถครับ หลังจากเมื่อคืนไลฟ์ สดเมื่อคืนนะครับ วันนี้ผมก็เลยขับรถมาซอย ก็เลยได้มาหอดก่อนนะครับ ทางเขาไปเบิ่งครับพี่น้อง
ขอคุยกับไอ้ตั้มผมก็ว่าเอ้ามึงเป็นอะไร บอกไอ้ตั้มมึงอะมาเอาแม่มึงไปเลยนะแม่มึง
เถียงนาเราครับ เข้ามา ทางเขาเลยครับ
แล้วแต่ว่า เอามึงว่ากูพูดถูกไหมมึง
นั่นก็เถียงนาโอ้เราเห็น
ทำไม
สวยงามครับ
มึงว่าให้เขาพูด
นี่ครับ ย่างเข้ามาก็จะเป็นจังซี่เลย
อันนี้ร้านอะไร
เบิ่งอันนี้พี่น้อง งัวแคะ ป๊าดงัวผู้ตัวบักสันใหญ่เลยแต่ว่า มีขาเครื่องเดียวครับ ผู้ได้เอาขาไปใส่ <laughs> โอ้ย เห็นแต่ใน คลิปเราได้มาใหม่ดิ ก็เป็นตาฮักแต่ เป็นตัวเออยู่ ข้างหน่อยๆครับแต่อันนั้นบ่หน่อยละ <laughs> งัวภูแคะนะครับ เท่ขนาดเลย เดี๋ยว ผ่านด่านแรกไปเลยครับ นี่ ด่านแรกนะครับ หาย ไอเหลือม พวกใหญ่เลย
หน้าดิกูก็ลงมาค่ะ พอกูลงมาตอนแรกไม่มีใคร
หัวมันวะ
ได้เลยนะบ้านเนี่ย พอกูเริ่มทำปุ๊บคนนู้นก็จะเอาคนนี้ก็จะเอากูบอกว่าเอาที่กูอยู่
ว้าย งูเหลือมหรืองูหลาม เหลือมแล้วเนาะมันหลอกขาใหม่ๆนะครับ
เดี๋ยวรอสงกรานต์
ไปไหนหัวไปไหนดูหน่อย
มันไม่ใช้เงินหรอก
ดูหน้าตาหน่อย
ทำเดียวก็ไม่ได้หรอก
ฟ้า
แล้วเข้าใจว่าค่าใช้จ่ายเราหลายอย่าง
เหลือ
แล้วก็รอเราคนเดียว
นี่ครับ เป็นเกล็ดอยู่มันหลอกขาบด้วย
เราก็ต้องหมดเราก็ต้องใช้
หลอกขาบใหม่ๆเลยครับ ว่าเสียน้ำนะผมเสียน้ำมันหอนบ่เหรอ
ก็เลยบอกว่าตอนแรก
นี่คือด่านแรกที่เข้ามานะครับ
เอาก็ได้ฟ้ามั่นใจว่ากูหาได้มากกว่านี้
เสียงหน้าเรา เชิดชมงูยักษ์
เอาฝาก เรายังไง
งูยักษ์ปะนะ
โตอยู่แล้ว
เริ่มยักษ์
กูเลยบอกว่าถ้าพูดแล้วกูให้นะ
จะพายางเข้าไปเล่นข้างในครับ
แล้วถึงเวลาแย่งกันกูไม่เอานะ
ถ้าพุ่นก็จะเป็น อิหยังก็ที่เพิ่น สร้างขึ้นมาใหม่มั้ง แลนด์มาร์คเรานะครับ ก็สิพายางเลาะเบิ่ง นี่ก็เป็นร้านกาแฟนะครับ บรรยากาศแบบยุคเก่าๆนะครับ นี่ คือในหนังเลยครับพี่น้อง คือในหนังเลยครับ คือในหนังสมัยก่อนๆครับ มาดู ฮัลโหลทรานส์ฟอร์เมอร์ครับ ไงเลย งานกับเที่ยงหน้าเรานะครับ เที่ยงหน้าที่เรานั่งกินเหล้าดีๆ <laughs> โอ้อย่างดี ข้างบนก็จะเป็นฟาร์มไก่ สนามไก่แล้วครับ หงดำมาสั่นเอ้า เหลือแต่กรงครับหงบ่ใส่ เอ้า ไม่ได้โกงดิ ครับเป็นบ่ทันให้ผ่าน เข้าด้านหน้า
ไปนะครับพ่อ แข็งแรงแล้วมา ไปนอนป่วยอยู่ด้วยกันจำได้ไหมเตียงข้างกันเลย
พอนะครับ
ใช่ครับที่โรงพยาบาลที่พ่อเข้าอ่ะล่ะ นอนป่วยข้างกันเลย
จากนั้นมาก็ยังไม่ได้เข้าอีกหรอก
ผมเพิ่งจัด ผมก็ไม่เข้าเลยผมเลิกกินเหล้าเลยครับ
เออ
ก็ไม่กินเหล้าเลย
พ่อยิ่งหนักเลยนะ
ไม่กินเลย
หยุดได้แค่20
นี่
วันหลังจากออกโรงพยาบาล
ครับ นี่ปั่นจัดทริปจักรยาน3 วันนี่ปั่นเสร็จ
อ๋อ
ก็เลยพาเขาจะกลับอุบลพาแวะมากินกาแฟ
พอแล้วนะครับ พอดีครับ พอจอนนี่นะครับผม
ไปเขมราชมาเลยเหรอ
ไป 3,000 โบกครับ
หรือ 3,000 โบก
3,000 โบกคืนวันเสาร์นอนที่3,000 โบก วันที่สองนอนอยู่ที่ บ้านนาเลินผาหลวงครับ
โอเค
วันนี้ปั่นกลับอุบล
ผาหลวงนี่มันอยู่นาเลินนี่ใช่ไหม
บ้านนาเลินใช่ครับ
ขึ้นไปข้างบนบ้านนาเลิน
ฟ้าหวนเลยฟ้าหวน
ไม่จากนาเลินขึ้นไปผาหลวง
เดี๋ยวคุยกันอยู่นะครับเดี๋ยวพายางไป
ครับ ต้องขึ้นเขาขึ้นไปอีกครับ
ลงไป แต่ก่อนเคยไป ตอนไปฝึกอยู่บ้านนาเลิน
ครับ
แต่มันไม่สวยเหมือนตอนนี้
นั่นแหละครับผมไปนอนอยู่ตรงศูนย์ฝึกตชดอะไรครับ
มักงัวตัวนี้ครับ
ที่อะไรท่าแตนอะไรครับ ไปนอนที่นั่น
เดี๋ยวพาไปยางเบิงอาณาจักรเราครับผม ไอ้เนี่ยก็แลนด์มาร์คครับ
เออเนี่ย เลยบอกว่า
ยางเอาไปข้างหน้า
ไม่นานมันไปแอบเข้าไปไหนปันไปปอกข้าวเปลือกเขาไปให้ไก่ จ้ะ เข้าไปทำไมไปขอทำไม
สินค้าสินค้าโอท็อป
มีเงินซื้อเอาก็ได้ว่า
เรากำลังมาลง
แค่ข้าวเปลือกให้ไก่ไปให้มันได้หน้าไปคุยกับมันไอ้บ้านโกรธ
นี่นะครับเป็นด้านหน้านะครับจอดรถสะดวกสบาย นี่นะครับแลนด์มาร์คที่เราเห็นไหม โอ้สวยงามครับ นี่นะครับนี่ก็เป็นปั่นจักรยาน ตามจังหวัดนะครับ
เหตุการณ์อะไรขึ้นมาปั่นกลับ
ปั่นจักรยานเที่ยวข้ามจังหวัดนี่ของฝากเมืองอุบล
แล้วพอไปนั่นเขามาดูว่าเป็นที่กัน
สินค้า จอห์นนี่
อ๋อ
อ๋อนี่เป็นขั้วครับ
จ่ายด้วย QR code ปะ
มีค่ะเป็นโอนก็มี
เออเป็นโอนก็ได้นะ
เส้นก่อน
อันนี้มีก้างไหม
อันนี้เป็นซีก็มี
เสื้อจอห์นนี่กองปราบนะครับ
ขายเป็นซีแล้วถ้าตุ๊กตาไปนึ่งมันขายเป็นไปนึ่ง
นึ่งทอดไม่ได้
ทอดได้
ทอดได้
อันนี้ไม่จะหนึ่งก็ทอดได้
ไปจะพายางเบิ่งก่อนพี่น้อง
ขอหน่อย
นะครับนักท่องเที่ยว
ไปไหน
อะไรครับ
เราจะหาคุณจรจรนี่เจอหรือเปล่า อะ
อ๋อ
จะไปหาคุณจรจรนี่ถ่ายรูป ไปถ่ายรูปหน้าป้ายจรจรนี่
กาแฟนะครับสั่งตรงนี้นะครับเคาน์เตอร์กาแฟ เครื่องดื่มต่างๆนะครับ
เขาบอกว่าจอนนี่ไปอยู่ในข้องไก่
นี่ โอ้เราเห็ดนาอยู่ครับ เอาเพลง โอ้เจอเพลงพี่น้อง <laughs> นาย แกมมี่ด้วย สติงแกมมี่นะครับ โอ้เห็ดอย่างดี ปลูกอีหยังข้างล่าง น่าจะยังบ่ทันได้ปลูกหยัง โอ้ยมีแล้วครับมีแล้ว ท่านตะวันแม่นบ่ อาจจะเป็นต้นท่านตะวันนะครับ ส่วนกับปอเทือง นี่นะครับโอ้ยเราเห็ดอย่างดีมองนั่ง หลายสุ่มเลย1 2 3 4 5 5สุ่มทั้งนี้ครับทั้งนอกๆเนี่ย ผมยางหนีเพลงออกมาสันเดเดี๋ยวสิกลับไปถ่ายทางพุ่นใหม่นะครับ พุ่นเราก็ยังเฮ็ดต่อไปพุ่น ยังเฮ็ดคือเวทีเท่บัด โอ้ที่รับประทานอาหาร แถวเลยพี่น้อง ห่วย สิบ่ได้กินข้าว นี่ซะละบ่เริ่มหิวข้าวแล้วครับ ว่าอยากได้กินข้าวนี้อยู่ มาเที่ยวได้นะครับพี่น้อง อาณาจักรของไอ้จอนนี่เพิ่นนะครับอำเภอพิบูลมังสาหารนะครับ มาบ่ยากครับมาง่ายๆ ออกจากอุบลก็บ่ไกล20กว่าโลบ่ ขี่รถมาคราวเดียวนะ ออกจากอุบล50โลพุ่นแล้วเว้ย55โล อำเภอพิบูลมังสาหารบ้านหยังก็ตำบลหยังหนองละเวงได้ยินแต่ว่าเราเว้า หนองละเวบ่ นี่หลัง ท้ายๆแล้ว ก็สิมีเมนูนี้ นี่นะครับ เมนูอาหารเรา ก็บ่แพงครับ บ่ถือว่าแพงนะครับ คือสิเกี่ยวข้าวออกแล้วก็หว่านอันนี้เลยมั้งเนี่ยเนาะ ปอเทืองล่ะผมว่าบ่แม่นทานตะวันดอก ปอเทืองยามเป็นดอกสิงามเลยครับ เหลืองอุ้ยหุ้ย เป็นตาถ่ายรูปดี อันนั้นเราเฮ็ดหยังนะ ซุ้มใหญ่บ่ ซั้นก็เวทีเด้อ <laughs> เวทีหมอลำติครับเวทีมันจะร้องเพลงติ เอา บ่มีปองไปแล้วสิไปทางนี้เอาย่างลัดกันแท้อะไรกัน ว่าเพิ่นย่างลัดอยู่ดอกเว้ย เปลี่ยนเบิดละ อันนี้อิหยังนี่ คบเพลิงติว่าแต่กีฬาโอลิมปิกมั้ง <laughs> โอ้ ว่าแต่เปิดงานครับกีฬาโอลิมปิก โอ้ดีดี เฮ็ดสวยงามซื่อมั้งนี่ครับ ไปจะพาย้ายไปลงทุนต่อครับ เมื่อไปวู้เพลงแกมมี่นะ ไอ้จอนนี่เรานั่งอยู่พู้นนั่ง เฮ็ดคลิปหรือไลฟ์สดอิหยังล่ะบุ นั่งจ้ำข้าวเหนียวอยู่ หม้องถ่ายรูปชั้นดีเลยครับนี่ โอ้เฮ็ดอย่างดี น่าจะเป็นหวายเนาะ หวายแล้วมั้งครับเนี่ย เออตรงนี้คือ นี่คืออาณาจักรอาจอนนี่ครับจอนนี่กองปราบนะครับเนาะ ตำรวจเน็ตไอดอลชื่อดังของเฮานะครับ มาเบิ่งซะเลย ทางพุ่นก็สิเป็นซุ้มไก่ อันนี้ไก่เพิ่นเดี๋ยวพาย่างไปเบิ่งทางพุ่นดีกว่าครับ ว่าไปทางนี้บ่ได้ดอกติดเพลงเดี๋ยวให้เพลงจบก่อนค่อยมาสิมาถ่ายใหม่เนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งไก่ก่อน ไปแล้วครับไปมา เพื่อกินน้ำกินชากินข้าวกินน้ำนะครับ เพื่อหยังก็ กลุ่มหยังก็เพิ่นกลุ่มบ่ เพิ่นปั่นไปเป็นทีมไหมครับ จักรยาน นี่นะครับ ไปแล้ว เพิ่นปั่นมาทางไหนเพิ่นก็พักแวะพัก กินข้าวกินน้ำ ดื่มกาแฟ กินน้ำเย็นๆก็ไปต่อครับผม ไปพาไป เบิ่งไก่ตีเรา เบิ่งบ่ได้ดอกวะไปเบิ่ง ไก่ตีก็
อ้าวหายแล้วเหรอ
ผิดกฎ YouTube คือกันนะครับ
หายแล้วเหรอ แล้วทำไมรีบมาจังยังไม่หายอ่ะ เจ็บตรงไหน
ไปเบิ่งแต่ป้ายเอา พ่อย่างไปเบิ่งไก่ได้บ่ครับ
ได้
เบิ่งไก่ตี โอ้เห็นหงส์แล้วครับพี่น้องอู้นว่ายน้ำอยู่พุ่น นี่ฟังพุ่นนะครับ เพลงผู้ใดอีกนี่ เสกโลโซแกมีวะเมืดเมือง เดี๋ยวนะครับปิดคลิปไปไกลๆก่อนครับ ห่างเพลงก่อน เนี่ยถึงแล้วครับ สนามไกลแล้วครับ โอ้ได้ยินบ่เนาะเสียงเพลง พี่เสกโลโซ สนามไก่ไอจอนนี่ครับสนามไก่จอนนี่กองปราบนะครับ อย่างสนามไก่ชนนานาชาติ อุบลราชธานี สนามจอนนี่มือปราบครับ โอ้เห็นไก่บ่ได้เดี๋ยว หลายเรื่องเนาะ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นฟาร์มไก่เพิ่น เอ้า สนามเราเฮ็ดเราลือแล้วมั้งนี่ครับ เราลือสนามแล้วก็เฮ็ดเป็น ฟาร์มไก่เลยล็อกผสมเลยครับ โอ้ผมกำลังปั๊มไก่กันเลย นี่ ผมกำลังปั๊มไก่กันเลยครับ ผมขออนุญาต สต็อปไว้ด้วยครับเพราะว่า ไก่มัน ผิดกฎ YouTube นะครับเดี๋ยวจังสิไปถ่ายทางพุ่นให้เบิ่งใหม่เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้คือล็อกผสมไก่เราไก่ตีครับไก่เงินล้านเราเลยล่ะ ไปเอามาจากโกเซมแน่ ซอมีสุวรรณแน่นะครับหลายๆหม่องหลายๆบอลไก่เงินล้าน ครับ นี่ครับหงดำเพิ่นนะครับเพิ่นได้มาคูละแพงเติบอยู่เด้อ มันเป็นห่านนะครับหงนะครับนี่ <laughs> โอ้คอยาว <laughs> ผมเคยเห็นหมอหนึ่ง เฮ็ดคลิปกวนนะครับเฮ็ดคลิปกวนโซโลนะครับขี่รถไปเตะการข้อหันไหมครับ เฮ็ดเป็นภาพสโลว์เลย อันนี้หงนะครับบ่เป็นห่านนะครับ ไอ้จอนนี่เราได้มาคู่หนึ่งมาใส่บุแพงเติบอยู่จ้ะ เอาละครับพี่น้องเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดคลิปซ้ำนี้ผมเบิ่งคนปั๊มไก่จะเข้าก่อน <laughs> เดี๋ยวจังสิท้ายอีกจักคลิปนะครับเดี๋ยวรอบอดโจมาก่อนนะครับรออินดีสมัยลงจากรถก่อนอินดีสมัยรับอยู่ครับพี่น้อง ผมเลยลงมาถ่ายก่อนนะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่เขามาเบิ่งเขามาคอมเมนต์นะครับจะได้กับคลิปหน้าเดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งไหมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ